เฮ้ย อะไรอะไรมันก็ดูจะเป็นไปได้น่ะเนี่ย น่ะเนี่ย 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 ไม่แหละแอโต้ไม่เฮ้ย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  รวมกันเดี๋ยวนี้รวมกันเดี๋ยวนี้ รวมกันเดี๋ยวนี้ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ไอ้เจ้าเชอรี่แกมันกอขอคอผมว่ารอบนี้มาค่อยๆผสมจากเล็กไปใหญ่ ทำจากเล็กไปใหญ่ เจ้าฟางชลาใจอีกไม่นานก็แตก องุ่นนายอีกแล้วเหรอ นายจะมาเป็นกอขอคอในทุกๆอย่างในชีวิตนี้ไม่ได้นะ เราแค่ต้องพยายาม ข้ายังอยากมีชีวิตอยู่นะ ใครก็ได้ช่วยข้าที อะไรอ่ะ นี่เล่นเกมซุยกะนะ เฮ้ยเฮ้ย